ปิ่นเก็จมณีแพ้ทางเต็มๆ เจอหนุ่มส่งผลไม้หน้าคุ้นๆ หล่อละมุน จนต้องขอถ่ายเซลฟี่ ในที่สุดก็ได้มีโอกาสลิ้มรสชาติความอร่อยของมะยงชิดแบบสดๆ ส่งตรงจากสวนเขยจันทร์สักที หลังจากที่ตั้งตารอมานานสำหรับปิ่นเก็จมณี นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ดีกรีคุณแม่ลูกสาม โดยงานนี้ไม่เพียงแต่เจ้าตัว จะรู้สึกแฮปปี้ใจฟูไปกับความอร่อย ระดับ 10 เต็ม 10 ของผลไม้ที่ชอบเท่านั้น แต่ปิ่นเก็จมณียังได้ชื่นใจแบบสุดๆ เมื่อเห็นว่าพนักงานส่งของที่นำเอามะยงชิดมามอบให้กับเธอ เป็นหลานสุดที่รักอย่างน้องโพ ลูกชายพ่อชาคริตแย้มนาม กับแม่แอนภัทธิลานั่นเอง นอกจากนั้นแล้วนักแสดงสาวคนดังก็ได้ถือโอกาสดี ชวนพ่อค้าผลไม้ตัวน้อย เก็บถ่ายภาพเซลฟี่ร่วมเฟรม มาอวดพี่ๆแฟนคลับบนอินสตาแกรม @เกตมณีพร้อมระบุแคปชั่น เขยจันทร์ให้เด็กส่งมะยงชิด หวานเจี๊ยบ เนื้อหนามาให้ค่ะ รักขอบคุณครับ ซึ่งโมเมนต์ดังกล่าวก็ทำเอาหลายคนที่เข้ามาเห็น พากันยิ้มจนแก้มปริแถมยังกดไลค์ให้กับความน่ารักของทั้งคู่แบบรัวๆอีกด้วย ขอขอบคุณภาพปิ่นเก็จมณี น้องโพ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ